เหี้ยชอบท้าเลย
จริงนี่หว่าไอ้เหี้ยบล็อกหนีเขาไหวควายปัญญาอ่อนไอ้หน้าหนังหีไอ้สัส
เฮียมึงไอ้คุยกระจอกมากมึงเฮียสู้กูได้ป่ะสู้กูได้ป่ะไอ้คุยกระจอกไอ้
กูไม่ด่ามึงครับมึงอย่ามึงอย่าปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยสำคัญตัวนะมึงไอ้เหี้ย
เฮียมึงไอ้โง่ คุยไอ้สัตว์ไอ้คุยไอ้เฮียเด็กเฮียเฮียฟรีมาก ฟรีอ่ะมึงอ่ะไอ้คุยตัวตลกหรือเปล่าเนี่ยไอ้เฮีย
โคตรฟรีอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะโคตรฟรีไอ้สัสไอ้เหี้ย ไว้ปิดยังปิดไม่ได้เลยที่ป๊อปไอ้สัส
ชอบเล่น OC อ่ะไอ้แป๊บซี่ PERSIA
มึงหรือเปล่ามึงหรือเปล่ามึงไปด่าเพื่อนกู
มึงหรือเปล่า
OC เปล่าไอ้เหี้ย
อะไรแล้วมึงพูดอะไรอ่ะมึงพูดทำไมอ่ะ
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยลามไป Discord เฉยเลยแล้วมึงก็บล็อกทำ
คุยแล้วมึงพูด OC ก่อนทำไมอ่ะ
หน้าสามเวทไอ้
เหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้
เหี้ย
ฮะ
เหี้ยอะไรของ
อ้วน
จริงไอ้
มึง
คุย
สัสไอ้เหี้ย
อย่ามั่ว
อ้วนมากมึงครับไอ้โง่ไอ้เด็กเหี้ยกระจอกมากก็มึงไอ้คุย
กู มึงอย่าลืมไปปลดบล็อกเพื่อนกูนะให้เพื่อนกูด่าก่อนนะ
ไอ้
มีกระยา
เคป้า
เหี้ยอะไร
กูปะ
ไอ้
มึง
มียาพวกกูปะไอ้
เหี้ยไอ้
อะไร
เหี้ย
สัสไอ้
มึง
กระจอก
เหี้ยไอ้หน้าหนังหีไอ้เหี้ย
ไอ้เด็ก
ไอ้เหี้ยนี่เล่น OC เฉยเลยแป๊บซี่อ่ะ PERSIA น่ะ เอามึงไม่ทำต่อแล้วเหรอ
ทำต่อเหี้ยอะไร อย่าลืมไปปลดบล็อกซาเซียนะให้ซาเซียด่ากลับนะเคป้าไอ้เหี้ย
อะไรมึง
โอเคป้าไอ้เหี้ยป๊อป
อะไรมึง ไอ้เหี้ย
ไปด่าเพื่อนกู ปลอมรูปดิสเป็นเพื่อนกูไอ้สัสเปลี่ยนชื่อเป็นเพื่อนกูมึงทำทำเหี้ยอะไรวะกูถามจริงฮะสนุกมึงป้ากูถามจริงสนุกมึงไหมกูถามจริง
ก็สนุกกูอ่ะเออ
ไอ้เหี้ยไอ้สัสแล้วก็ยอมรับไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้สัส
แล้วมันติดลิขสิทธิ์เหรอ ไม่ไม่ไม่มันมันเรื่องของมึงเหรอฮะ
ควย ไอ้สัสก็เพื่อนกูทำไมเป็นเหี้ยอะไรอ่ะแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะไอ้เหี้ยแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะแล้วมึงมึงอ่ะแล้วไงอ่ะไอ้สัส
แล้วไงอ่ะ แล้วไงอ่ะแล้วไงแล้วไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย โง่ไอ้ควายไอ้เหี้ย ควยเล่นในเกมก็จบในเกมดิมึงลามเพื่อนกู OC ทำเหี้ยอะไรสัสฮะ ควยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยขยะ
อีกประเทศมาพูดในประเทศนี้